ก็ สวัสดีครับ ก็ตัวนี้เป็นนกต่อหลักนะครับ เป็นนกต่อหลัก เป็นนกต่อที่ ต่อได้ทั้งดินนะครับ แล้วก็ ต่อได้ทั้งพะเนียดนะครับ เป็นนกตอนนี้เล่นคนนะครับ นกเล่นคนแต่สามารถต่อได้ปกติเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ต่อได้ปกติครับ